ของรักของชอบใจ เป็นวันสวรรคตหรือวันตาย ของรัชกาลที่เก้า คนไทยก็มีการระลึกนึกถึงอาลัยรัก พระองค์ท่าน เพราะการได้เกิดมาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ได้สร้างคุณูปการ แก่ประชาชนพลเมืองของท่าน คนก็แสดงน้ำใจไมตรีจิต โดยการทำบุญ เพื่อสนองพระเดชพระคุณท่าน ที่ได้เกิดมาในโลกครั้งหนึ่ง ก็มาได้ทำประโยชน์เกื้อกูลแก่โลก ในสถานะที่ท่านเป็น เทพประจำ เทพประจำประเทศไทย ก็เรียกสมมุติเทวะ สมมุติเทพคือพระเจ้าแผ่นดิน ผู้มีคุณูปการแก่อาณาประชาราษฎร์ จึงเป็นเทพโดยสมมุติ ถ้าเทพ โดยหลักก็คืออยู่ในชั้นดาวดึงส์ชั้นจาตุมชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมารตรีเป็นต้น ถ้าเทพที่อยู่ในมนุษย์ ก็คือบุคคลที่ทำอุปการะคุณเทพประจำตระกูลก็คือมารดาบิดาเป็นเทพประจำบ้าน เทพยดา ผู้ที่ได้ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองมีหิริโอตปะมีความละอายบาปกลัวบาป บาปทั้งในที่ลับและที่แจ้งไม่กล้าประกอบ แล้วก็สร้างคุณูปการแก่บุคคลเหมือนเทพประจำตระกูลคือมารดาบิดาผู้เป็นเทพประจำตระกูล เทพเหล่านี้เป็นผู้ให้ ให้ชีวิตให้เลือดเนื้อให้การปกป้องให้การคุ้มครองให้การรักษาให้ชีวิตให้ความเมตตาให้ความปราณี มนุษย์ก็เลย มีความระลึกนึกถึงเทพเจ้าเหล่านี้คนเราถ้าไม่ระลึกนึกถึงคุณคน ก็เรียกว่าคนที่ไม่รู้จักคุณคน ไม่รู้จักเคารพยกย่องนับถือคุณแห่งคนเนี่ยไม่รู้จะเกิดมาทำไม เกิดมาเสียชาติเกิดที่ไม่รู้จักคุณคน คนเกิดมาถ้าไม่รู้จักคุณคนก็ไม่รู้จักมีคุณ แห่งคนไม่รู้คุณแห่งตน คนคนนั้นเป็นจิตใจที่มีความต่ำทราม ต่ำทรามก็ไม่รู้จักความรักความเมตตาความปราณีแก่บุคคลอื่นที่แสดงแล้วแก่ตนและคิดจะตอบแทน มนุษย์ที่อยู่ในบ้าน ก็จะต้องตอบแทนผู้มีพระคุณ คือมารดาบิดาระดับประเทศกับพระเจ้าแผ่นดินผู้ที่ทำหน้าที่แต่ต้องจำกัดว่าผู้ทำหน้าที่ ผู้ทำหน้าที่เป็นเทพบิดร เทพบิดรคือ มีน้ำพระทัยที่มีเมตตาปราณี มีน้ำพระทัยที่หวังประโยชน์เกื้อกูลมีการเสียสละ สละความสุขส่วนตนเพื่อสละความสุข เพื่อช่วยเหลือความสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ พระองค์ได้ทำหน้าที่นั้นเกิดมาชาติหนึ่งก็มาทำประโยชน์มาสร้างบุญญาบารมี แต่บางคนกษัตริย์บางคนไม่ใช่อย่างนั้น ไม่สร้างไม่ใช่มาสร้างบุญญาบารมี แต่มาเพื่อ เมามัวหมก เขาเรียกไม่มีหลักของทศพิธราชธรรมไม่มีธรรมของพระราชา ธรรมของพระราชาจะต้องมีความอดทนจะต้องมีการเสียสละ ธรรมของพระราชาจะต้องมีเมตตาปราณีธรรมของพระราชาจะต้องเที่ยงธรรม สัจจะกล่าวคำใดย่อมทำได้ดังนั้นกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำคำของกษัตริย์ก็จะต้องเป็นคำที่ตรงไปตรงมา ไม่มีคำที่ว่าเลาะแหละเหลวไหลกระล่อนตลบตะแลง คราวนี้คำว่าสัจจะวาจาเนี่ย <coughs> บุคคลใดนำให้เกิดให้มีให้เป็นขึ้นในตนแล้วก็จะเป็นอำนาจอย่างหนึ่ง สัจจังเวอมตังวาจาความสัตย์แลเป็นคำที่ไม่ตาย พระกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำตรัสอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรตรัสอย่างนั้น หรือพูดอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรพูดอย่างนั้น คนเราถ้าพูดได้อย่างทำทำได้อย่างที่พูด ก็จะเป็นอำนาจเป็นบารมีเรียกว่าสัจจะบารมี สัจจะเนี่ย เป็นเครื่องหล่อหลอมคนให้เคารพรักนับถือซึ่งกันและกันคนไม่มีสัจจะในตัวเองแล้วจะหาความสัจจะความซื่อสัตย์ซื่อตรงแต่บุคคลอื่นก็ไม่ได้ ความสัตย์ ความจริงนี่เป็นเครื่องหล่อหลอมทำให้ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้เชื่อใจกันได้มั่นใจได้ไม่ต้องมีเครื่องค้ำประกันอะไรขอให้มีความจริงใจต่อกันโลกจะขาดตัวนี้ โลกยิ่งเจริญมากเท่าไหร่ความสัตย์ต่อกันก็จะน้อยลง มีแต่หน้าไหว้หลังหลอกตลบตะแลงเพื่อเอารัดเอาเปรียบ สัจจะคือความจริงเนี่ยมันจะน้อยลงไปทุกวันทุกวันนะ อย่างน้อยๆก็สัจจะคือความจริงต่อหน้าที่ที่รับมอบหมายรับผิดชอบ เหมือนคนที่เป็นคนรักกันก็ต้องมีสัจจะคือความจริงใจต่อกันและกัน ถ้าไม่มีความสัจจะคือความจริงใจต่อกันเลยมันไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้เลย ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายเป็นสัจจะวาจา ที่กล่าวแล้ว มันก็ยังผูกมัดน้ำใจกันและกันไว้ รัชกาลที่เก้าท่านนั้นก็มีอย่างนี้ ท่านมีสัจจะมีวาจาที่จริงจะตรัสสิ่งไร ระงับโทษระงับทุกข์ระงับเปลี่ยนระงับภัยได้ ท่านจะหาการเอาชนะค้าคาน ในสิ่งสลักหักพังแก่บ้านเมืองท่านจะอยู่ได้อย่างไรเพียงคำพูดแค่นี้ ไอ้ที่จะเกิดสงครามเกิดทะเลาะวิวาทมันก็หยุดได้ เพราะนั้นกษัตริย์เขาจะต้องใช้คำพูดที่ระงับภัยระงับเวรระงับโทษ คนในโลกก็เช่นเดียวกันถ้าใช้คำพูดระงับโทษระงับเวรระงับภัยคนคนนั้นจะมีอำนาจในตัวเองเขาเลยมีสัจจะบารมี คนที่ไม่มีความจริงต่อวาจาเลยตลบตะแลงก็สังเกตดูคนไม่เชื่อคนเกลียด แต่คนมีคำพูดที่ตรงไปตรงมา และทำอย่างพูดพูดอย่างทำเนี่ยมันเป็นอำนาจอย่างหนึ่งของคน อำนาจสัจจะอำนาจบารมีธรรม อำนี้สำคัญ แล้วพวกว่าเป็นผู้เสียสละ สละแรงกายแรงทรัพย์แรงปัญญา ดำริสิ่งใด ดำริ นึกคิดสิ่งใดดำริเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่อาณาประชาราษฎร์ของท่าน ดำริอันนี้มาจากคำสอนศาสดาที่ว่าดำริชอบ ดำริในอันเมตตาปราณีดำริในอันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลบุคคลอื่นดำริในการที่จะสร้างสรรค์ความดีแก่บุคคลอื่นดำริ ในการที่จะดำริให้เกิดแก้มลิงดำริในการที่จะทำงานทำการอะไรต่างๆเท่าไหร่ให้เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกคนก็ยังดูแบบเศรษฐกิจพอเพียงดำริให้ประชาชนของท่านให้อยู่อย่างพอเหมาะพอควรพอดีพอประมาณไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่เป็นหนี้เป็นสินไม่ใจแตก อันนี้ก็ดำริของท่านก็เอามาจากคำสอนศาสดาตรงว่ารู้จักประมาณ มัตตัญญูตาประมาณประมาณในรายได้รายจ่ายรายรับประมาณในความรู้ความสามารถประมาณในการที่เราจะทำอะไรนี่คือประมาณ ท่านเป็นผู้ที่ประมาณแล้วก็สอนให้คนอื่นประมาณนี่คือดำริให้คนประมาณ ประชาชนของท่านถ้ารู้จักประมาณแบบนั้นก็จะมีความสุข ท่านก็เอามาจากหลักคำสอนพุทธเจ้าเอามาสั่งสอนประชาชนของท่าน ให้คนทั้งหลายรู้จักประมาณให้พอ พอดีพอควรพอเหมาะพอประมาณก็เรียกเศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงคือไม่เป็นหนี้เป็นสินใครไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนบุคคลอื่น อันนี้ก็ เอามาจากคำสอนเดิมของพระศาสดามาย่อยสลายเพื่อจะชาประสบนิกรประชาชนพลเมืองของพระองค์ท่าน บุคคลใดทำตามแล้วก็จะมีความสุข มีความสุขในภาวะคฤหัสถ์วิสัย ว่าเราจะหาพอประมาณ จะทำพอประมาณใช้ใจพอประมาณ ประมาณตัวเองประมาณความรู้ประมาณความสามารถในการรับผิดชอบ ประมาณความคิดประมาณการกระทำ คนเราถ้าอยู่ประมาณก็คือมัชฌิมาทางสายกลางนั่นแหละ ไม่สุดโด่งลงไปข้างใดข้างหนึ่งไม่โด่งลงไปในกามสุขาริกานุโยคคือ หมกมุ่นมัวเมา ก็หามากเกิน แล้วก็อัตตกิลมัฏฐานุโยคหมกมุ่นมัวเมาก็ทำเกินจนจนลืมตายจนเลยตายอย่างเงี้ยไอ้ผิดมันผิดทั้งคู่ ให้ทำพอประมาณ ทำพอประมาณใช้พอประมาณอยู่พอประมาณมีพอประมาณ เมื่อคนประมาณได้อย่างนี้แล้วเนี่ยความสุขก็เกิดขึ้น คำพูดพอประมาณคือพูดอะไรพอประมาณพูดให้คนสมัครสมานไมตรีจิตมิตรภาพ พูดอ่อนน้อมอ่อนโยนพูดจริงใจพูดไม่เหลาะแหละพูดไม่เหลวไหลพูดไม่มีไร้สาระพูดมีแก่นมีสาระนี่คือคำพูดมีประมาณ คำพูดของคนมีประมาณคือพูดมากก็มีประมาณพูดน้อยก็มีประมาณ พูดมาก มันก็มีประโยชน์เกื้อกูลแก่บุคคลอื่นเหมือนฝนมันตกลงมามันมากแต่มันมีประโยชน์แก่ต้นไม้ มีประโยชน์พืชพันธุ์ธัญญาหารแก่โลกนี้ มากแต่มันมีประโยชน์ น้อยมันลงน้อยมันก็มีประโยชน์แก่ดื่มกินเพราะนั้นถ้ารู้จักประมาณเนี่ยมันก็มีความสุขไม่ประมาณคนหาความสุขไม่ได้เลย แม้คนมีอยู่ถ้าไม่รู้จักประมาณก็มีอย่างไม่มี มีอย่างไตอดไตอยากมีอยู่เบียดเบียนตัวเองขี้ทุกข์ขี้ยากลำบากตากตรมนไม่หมองมัวเพราะนั้นคนเกิดมาในโลกนี้แล้วต้องรู้จักประมาณ และต้องพอพอให้เป็น คำพออะไรพอเหมาะพอควรพอดีพอประมาณ คือจะไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วไม่อิจฉาริษยาคนอื่นไม่อยากได้ของคนอื่น แล้วก็พวกนี้ผู้ผู้ประมาณเนี่ยเขาจะมีความสุขแต่ถ้าคนริษยาคนอื่นหุ่นไหนดีทนอยู่ไม่ได้ เขาจะไม่มีความสุขเลยเห็นคนอื่นได้มากก็อิจฉาริษยาน้อยเนื้อต่ำใจที่เราไม่เหมือนเขาเราทำไมอาภัพอาปภาคนัก คนพวกนี้หาความสุขไม่ได้เพราะใจมีแต่ริษยาคนใจมีแต่ มีแต่มองคนอื่นในแง่ว่ามันมากกว่าเรามันดูถูกเรามันมากกว่าเราเราอิจฉามันเขาจะหาความสุขไม่ได้เลย แต่คนที่ดีเขาจะใช้สิ่งที่มีให้เป็น พอใช้สิ่งที่ดีมีให้เป็นแล้วเขาก็มีความสุข ความสุขมันรู้จักใช้มี แล้วรู้จักรักษามี แล้วรู้จักประคับประคองสิ่งที่มีไม่ให้สูญหายไป แล้วความดีก็พยายามรักษาตัวเองไว้แต่ถ้าคนโง่ ก็จะพยายามจะเกียบตะกาย อิจฉาริษยาพยายามเอารัดเอาเปรียบคนพวกนี้หาความสุขไม่ได้ เพราะนั้นท่านเกิดมาในโลกนี้ได้ทิ้ง สิ่งทั้งหลายไว้ให้โลกคนเราเกิดมาเนี่ยบางคนเกิดมาเสียชาติเกิดไม่ทิ้งอะไรไว้ให้โลกได้ดูเลย เกิดมา แม้แต่หญ้าเนี่ยมันยังมีประโยชน์แก่โลกอ่ะหญ้ามันตายแล้วก็เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ต้นอื่นได้ได้กินมัน เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ต้นอื่น คนบางคนนี่เกิดมาเสียชาติเกิด ไม่ได้เกิดมาทำประโยชน์อะไรวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่รู้จะทำอะไรให้ใครมีความสุขบางตัวเองก็หาความสุขไม่ได้คนอื่นก็หาความสุขไม่ได้แล้วเกิดมาไม่มีประโยชน์แก่ตัวเองไม่ประโยชน์แก่คนอื่นบางคนประโยชน์ตัวเองก็ได้ประโยชน์คนอื่นก็ได้เรียกว่าเขาใช้ เขาใช้ร่างกายใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่แล้วสร้างสรรค์โลก นำความสุขความเจริญให้กับโลกและไม่เบียดเบียนโลก เขาจะมีความสุข เหมือนต้นไม้มันเกิดมาแล้วคิดว่ามันเกิดมา มันก็นำความชุ่มชื้นชุ่มเย็นให้กับโลก ฝนตกลงมามันก็ดูดน้ำไว้ในตัวมัน แล้วเก็บน้ำไว้ในตัวมันพอหน้าแล้งมันก็คายไอน้ำออกมาทำให้เกิดความชุ่มชื้นชุ่มเย็น ไม่เหมือนที่ดินที่แห่งเพิงตำนาเรา เราไปยืนกลางแจ้งมันมันร้อนตับแตก ต้นไม้ก็เหมือนคน มันจะต้องเก็บเอาความดีไว้ในตัวมันเอง มันอุ้มน้ำไว้สามเท่าตัวที่เราเห็นเนี่ย ในตัวมันจะอุ้มน้ำไว้หน้านี้มันก็ดูดน้ำไว้ในตัวหมดเลย แล้วหน้าแล้งมันก็ปรับอุณหภูมิรอบๆตัวมันเราไปนอนอยู่ใต้ต้นมันเนี่ย มันจะมีน้ำปล่อยปล่อยออกมาจาก จากใบมันเนี่ยยอดอ่อนของมันเนี่ยมันจะคายไอน้ำออกมาปรับอุณหภูมิรอบๆตัวมันให้เย็น มนุษย์ควรจะดูแบบธรรมชาติ ว่าเกิดมาให้อะไรแก่โลกบ้าง ต้นไม้บางทีมันให้มากกว่าคนอีก มันให้ดอกให้ผลให้ใบให้กิ่ง และบางทีกิ่งก้านใบมันย่อย ดินหุนไปกินมันยังเกิดเหตุเกิดประโยชน์อีก ใบมันบางทีกินได้ บางทีใบมันสัตว์อื่นกินได้แล้วเกิดเหตุให้กับคนอีก เพราะฉะนั้นบางคนนี่ ทำตัวต่ำกว่าต้นไม้อีกเกิดมาไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วไม่คิดจะทำประโยชน์อะไรเลยอยู่ยังไร้ประโยชน์อะไรเลย เขาจึงมีชีวิตอยู่เหมือนกับคนที่ตายแล้ว เพราะมีประโยชน์ ประโยชน์ของมนุษย์ต้องทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท หน้าที่อะไรก็ทำประโยชน์ให้คนนั้น หน้าที่ลูกก็ทำประโยชน์ให้กับมารดาบิดาหน้าที่มารดาทำประโยชน์ให้กับลูกหน้าที่พี่พี่น้องก็ทำประโยชน์เกื้อกูลเกื้อหนุนแก่ญาติมิตรพี่น้องทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งมวล คนเราถ้ารู้จักทำประโยชน์เช่นนี้แล้วเนี่ย เกิดมาก็เป็นปูชนียบุคคลในจิตใจละ อย่างน้อยก็เหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานได้พึ่งพาอาศัย ที่อยู่ที่อาศัยลูกหลานได้พึ่งพาอาศัย ก็เป็นผลงานของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ทำมาแล้วเป็นบรรพชนเราให้สมบัติคือเรือกสวนไรนาแล้วก็มาติดตาต่อยอดเอาก็นึกถึงบุคคลท่าน ที่ได้ทำแล้วแก่ตนเหมือนรัชกาลที่เก้าท่านทำประโยชน์เกื้อกูลแก่โลก ท่านเกิดมาไม่เสียชาติเกิด ได้ทำประโยชน์เกื้อกูลแก่อาณาประชาราษฎร์เพราะนั้นท่านถึงไม่ตายไปจากโลกนี้ ยังมีความดีประทับใจคนอยู่เสมอคนนึงทำความดีเพื่อท่านทำความดีเพื่อท่านก็ต้องรู้แต่ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนี่แหละ อยู่ยังทำประโยชน์ตนประโยชน์คือเดินตามรอยของพระองค์ท่าน เดินตามรอยก็คือรู้จักพอ รู้จักประมาณรู้จักทำประโยชน์เกื้อกูลรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักรักษาความสัตย์ความจริงรู้จักอดรู้จักทนมีน้ำอดมีน้ำทน มีน้ำธรรม ก็เลยถือว่าตามรอยพระบาท ของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้น ผู้เป็นปูชนียบุคคลบุคคลที่คนเคารพควรเคารพความนับถือควรบูชาความดีทั้งสิ้นทั้งมวลที่เราได้ทำนี้ถวายเป็นราชสักการะ กุศลทั้งสิ้นทั้งมวลที่เกิดจากจิตของเรา เมื่อถวายเป็นราชสักการะเช่นนี้แล้วมันก็เหมือนเม็ดฝนแทนที่จะหล่นไปฟากฟ้ามันก็หล่นกลับมาสู่เราได้รับความชุ่มเย็นเองเพราะเราเรานึกนึกถึงคนที่รัก คนที่น่ารักคนที่ทำด้วยความรักความเมตตาปราณีแก่โลกเราก็รักเคารพนับถือท่านก็รักเมตตาปราณี เมื่อท่านรักเมตตามันเคารพนับถือท่านเหมือนกับ ไอน้ำที่ลอยขึ้นไปอากาศแล้วก็เป็นเมฆฝนตกลงมาความชุ่มเย็นก็จะเกิดก็มีดีเป็นแก่บุคคลนั้นเองผู้นั้นก็จะเกิดความชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นดังนี้แลยะถาวาริวาหาปุรา ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
เอ๊ะหนึ่งทำไมไม่นั่งเนี่ย นั่งตรงนู้นมันไม่เย็นเหรอ?